เลือกพรรคเพื่อไทย
ฮัลโหล test ฮัลโหล test <laughs> ต้องขอสวัสดีพี่น้องทุกคนค่ะ ต้องขอกราบสวัสดีนะคะ ทางท่านอดีตนายกรัฐมนตรีท่านแพทองธารชินวัตรนะคะ แล้วก็ทางแคนดิเดตนะคะ ทั้งสามท่านจากทางพรรคเพื่อไทย ผู้สมัครจากทางพรรคเพื่อไทย ทั้งระบบบัญชีรายชื่อ และผู้สมัครสสกทม ทั้ง สามสิบสาม เขตค่ะ วันนี้นะคะอิ่มเองมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้มีโอกาสขึ้นเวทีปราศัยใหญ่ของทางพรรคเพื่อไทยในกรุงเทพมหานครในครั้งแรกในวันนี้ ต้องนำเรียนว่า พรรคเพื่อไทยเรานั้นมีความมุ่งมั่นและตั้งใจ และที่ฉันบอกเลยค่ะว่าวันนี้พ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ได้มารวมกันณที่แห่งนี้คือบุคคลสำคัญ พวกเราจาก ห้าสิบ เขตการปกครอง สามสิบสาม เขตการเลือกตั้งได้มารวมกันเพื่อที่จะกำหนดทิศทางประเทศไทย เพื่อที่จะบอกว่าพวกเราขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาบ้านเมืองถูกต้องไหมคะ และวันนี้ขอร้องเลยนะคะ ทุกๆท่านที่ได้มาอยู่ที่นี้แล้วนำนโยบายของพรรคเพื่อไทยกลับไปบอกต่อสมาชิกที่บ้าน กลับไปบอกต่อเพื่อนๆของท่าน กลับไปบอกต่อญาติๆว่าเลือกตั้งครั้งนี้ เลือกเพื่อไทยให้ชนะขาดค่ะ พรรคเพื่อไทย ตั้งแต่สมัยพรรคไทยรักไทยพลังประชาชน พวกเราได้นำเสนอนโยบายที่พี่น้องประชาชนนั้นต้องการ ทุกนโยบายที่เราได้คิดมาสามารถเกิดขึ้นได้จริง ส่งตรงถึงมือพี่น้องประชาชน เป็นนโยบายที่จับต้องได้ และแน่นอนว่าไม่เกินจริง ดิฉันมั่นใจในส่วนนี้ เพราะทุกๆครั้งที่เราได้ลงไปพบพี่น้องประชาชนในทุกพื้นที่ ทุกๆคนส่งเสียงตรงกันว่า พวกเขานั้นมีชีวิตอยู่ได้ด้วยนโยบายจากทางพรรคเพื่อไทย นี่คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราได้เกิดความเชื่อมั่นว่าเราได้เดินมาถูกทางแล้ว พี่น้องประชาชนทุกท่านคะ จำเหตุการณ์สึนามิเมื่อปี สี่เจ็ด ได้ใช่ไหมคะ ที่เกิดคลื่นลูกใหญ่ถาโถมเข้ามาที่ทะเลทางภาคใต้ของเราค่ะ ในวันนั้น ท่านดอกเตอร์ทักษิณชินวัตรค่ะ เป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ในฐานะนายกรัฐมนตรี จากเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ก็ทำให้สถานการณ์นั้นคลี่คลายลงได้อย่างรวดเร็ว เราสามารถที่จะดำเนินการให้ประเทศไทยได้รับความเชื่อมั่นอีกครั้งหนึ่ง หรือถ้าหากว่าเราจะย้อนกลับไปนะคะ เมื่อเกิดโรคระบาดซาร์ค่ะ ทุกท่านจำได้ใช่ไหมคะ เกิดผลกระทบกับผู้ประกอบการที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะคะ เลี้ยงสัตว์เพื่อส่งออกขายมากมายเป็นวงกว้าง หรือแม้แต่พี่น้องประชาชนค่ะ ก็ไม่กล้ากินเนื้อสัตว์อีกเลย แต่ท่านดอกเตอร์ทักษิณค่ะ ผู้ที่มีประสบการณ์ความสามารถเชี่ยวชาญในเรื่องของบริหารสถานการณ์ภัยพิบัติค่ะ ท่านได้สร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชน ท่านได้รับประทานเนื้อสัตว์ต่อหน้าสื่อสาธารณชน เพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้กลับคืนมา และจากวิธีการแก้ไขปัญหานั้นแหละค่ะทำให้สถานการณ์นั้นกลับคืนสู่ภาวะปกติโดยเร็ว ผู้ประกอบการก็สามารถค้าขายได้ ทางพี่น้องประชาชนก็เกิดความเชื่อมั่น นี่คือส่วนหนึ่งที่เราจะบอกว่าเรามีผู้นำที่มีความสามารถ และพรรคเพื่อไทยไม่เคยทำให้ใครผิดหวังถูกต้องไหมคะ พี่น้องประชาชนคะ หลังจากนั้น ดิฉันเองได้รับมอบหมายจากทางรัฐบาล โดยทางท่านอดีตนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรเนี่ยค่ะ ให้ได้ไปทำหน้าที่สปช.ส่วนหน้าที่ อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ที่เราเกิดดินโคลนถล่มลงมา ทุกคนจำกันได้ดีค่ะ ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน พี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบมากมาย ดินโคลนเข้าไปอยู่ในบ้าน ดิฉันได้ลงไปอยู่ในพื้นที่หนึ่งเดือนเต็ม เพื่อที่จะเร่งคลี่คลายสถานการณ์นั้น และเราก็สามารถทำได้สำเร็จก่อนหนึ่งเดือนที่เราได้ตั้งเป้าไว้ด้วย ทั้งนี้เป็นเพราะการทำงานที่เป็นมืออาชีพ การทำงานที่เป็นระบบ ทำให้เราได้รับความร่วมมือจากทุกๆภาคส่วน ไม่ว่าจะจิตอาสากู้ภัย องค์กรทั้งทางภาครัฐและเอกชน ได้ร่วมกันเข้ามาทำให้พี่น้องประชาชนนั้นได้รับการช่วยเหลือด้วยความรวดเร็ว และทำให้ดิฉันได้นึกถึงเหตุการณ์น้ำท่วมที่หาดใหญ่ที่ผ่านมานี้ค่ะ ที่มีเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่เมื่อเดือนปลายเดือนพฤศจิกายน พี่น้องประชาชนที่หาดใหญ่ได้รับผลกระทบล้มตายกันเป็นจำนวนมาก เราเองยังได้เห็นภาพของความสูญเสีย เราเองยังจำได้ถึงเสียงร้องขอความช่วยเหลือ แล้วก็เป็นที่น่าเสียดายค่ะที่ ไร้ความรับผิดชอบจากรัฐบาลที่บริหารงานอยู่ในขณะนั้น พี่น้องต้องจากไป ดิฉันเองนะคะต้องขอนำเรียนว่าเราเองค่ะได้มีเพื่อนๆนะคะที่เป็นผู้สมัครสสจากทางพรรคเพื่อไทยได้ส่งกำลังเข้าไปช่วยเหลือพรรคเพื่อไทยได้ตั้งศูนย์ส่งต่อสิ่งของเสื้อผ้าอาหารแห้งที่มีความจำเป็นลงไปอยู่ในพื้นที่นั่นคือสิ่งหนึ่งที่บอกว่าเราพร้อมที่จะอยู่กับพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะพรรคเพื่อไทยหัวใจคือประชาชนค่ะ ยังไม่จบนะคะ ด้วยผลงานที่ผ่านมาค่ะ ทุกคนเคยได้รับระบบสัญญาณเตือนภัยผ่าน Cell Broadcast ใช่ไหมคะผ่านมือถือของเรา ที่สามารถเตือนภัยทุกคนได้รู้ว่าใครอยู่ในพื้นที่เสี่ยงก็จะได้ ลี้ภัยหรือว่าหลบไปอยู่ในศูนย์พักพิงได้ทันเวลา เครื่องมือนี้สามารถ save ชีวิตพี่น้องประชาชนได้มาก และดิฉันอยากที่จะภูมิใจนำเสนอบอกว่าเครื่องมือนี้สำเร็จได้ในสมัยรัฐบาลเพื่อไทยค่ะ ดิฉันเองทำหน้าที่ประธานกรรมาธิการการสื่อสารโทรคมนาคมดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะชื่อยาวมากแต่ก็จำได้เพราะภูมิใจ ดิฉันได้ทำภารกิจแรกก็คือการติดตามเร่งรัดให้เจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการค่ะแต่กันนั้นนะคะก็ยังไม่สำเร็จเมื่อปีหกหกนะคะจนดิฉันได้มีโอกาสมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยแม้ว่าจะไม่ได้คุมปภแต่ฉันก็ทำงานเรียกว่าสุดฝีมือค่ะ เร่งรัดเจ้าหน้าที่เร่งรัด ทุกหน่วยงานให้สามารถผลักดันจนประสบความสำเร็จได้ ถ้าพี่น้องจะถามว่าทำเร็วกว่านั้นได้ไหมดิฉันก็ตอบว่าได้ค่ะ และวิธีที่ทำให้เร็วกว่านั้นทำยังไงดิฉันก็ต้องขอบอกตรงนี้เลยนะคะ เลือกเพื่อไทยทั้งสองใบเลือกทั้งคนเลือกทั้งพรรคให้ได้มาเป็นรัฐบาลในการนำพาประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ทำให้ไทยยิ่งใหญ่เลือกพรรค เพื่อไทยโวโอโอเพื่อไทยทำได้
ด้วยเวลาอันจำกัด แต่ความจริงแล้ว ดิฉันทราบดีว่าทุกๆท่านที่อยู่ตรงนี้มีหัวใจเดียวกันมีหัวใจที่จะนำพาประเทศไทยนี้ให้ทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดี และพวกเราที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็พร้อมที่จะทำงานไปพร้อมกับทุกคนพร้อมที่จะเดินหน้านำพาประเทศไทยนั้นให้มีความเข้มแข็งอีกครั้งหนึ่ง ประเทศไทยเราสูญเสียโอกาสมามากแล้วค่ะ ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเดินหน้าอย่างเข้มแข็ง ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมีผู้นำที่มีความสามารถและนำพาประเทศให้เจริญก้าวหน้าได้อย่างยั่งยืนที่สุด ดรเชนรวมถึงแคนดิเดตอีกทั้งสองท่านคือคำตอบของทุกท่านในวันนี้ค่ะ
ยิ่งใหญ่ว่าโอ้โอ้โอ้เลือกพรรค
ฉะนั้นแล้ว เลือกตั้งวันที่แปดกุมภาพันธ์เข้าคูหากาเพื่อไทยเลื เลือกเพื่อไทยทั้งสองใบพรรคเพื่อไทยเบอร์เก้าธีรรัตน์เบอร์สิบเอ็ดค่ะ
ความหวังของประเทศไทย ถึงเวลาพรรคเพื่อไทยได้นำไทยสู่จุดหมาย
เพื่อไทยเบอร์ เพื่อไทยเบอร์ ธีรรัตน์เบอร์ ธีรรัตน์เบอร์ เลือกเพื่อไทยทั้งสองใบเพื่อไทยทำได้
เพื่อไทยทำได้ว่าโอ้โอ้โอ้ทำให้ไทย
เสียงปรบมือให้กำลังใจดังๆครับธีรรัตน์สำเร็จวานิชครับพี่น้อง
เพราะเพื่อ